โอ้โหน้องจิ๊บเอ้ย
คนที่เป็นด็อกเตอร์นี่เชื่อไม่ได้นะคะ
กล้า ทั้งกล้า
The Innocent ค่ะ
แต่ความจริงเพลงนั้นตั้งแต่ปี 2526
ค่ะ
เป็นอัลบั้มชุดที่
30 ปีนะคะ
ชุดที่ห้า
5 ของ Innocent นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญว่าพอหลังจากนั้นสัก
อือฮึ
5 ปีมั้ง
ค่ะ
Blackhead เขาก็ชอบเพลงนี้เขาก็เลยนำมา cover อีกทีหนึ่ง ครับ
แล้วก็มาทำเป็นแบบร็อกมากขึ้นหน่อยนะคะแต่ว่ายุคนั้นแน่นอนแหละพอไปเปิดไปเล่นใน
ใช่ครับ
The Palace นะคะคนก็ต้องแบบต้องชอบแล้วก็ต้องโจะโจะตามแน่นอน
ใช่ใช่
มันสนุกสนานมากใช่
สนุกสนานแน่นอนนะคะ
อย่างปัจจุบันเนี่ยฮะร้องเพลงรอดอลูกเพื่อนมาฟังบอกโอ้ดีจังเลยเพื่อนแม่ร้องเพลงพาราดอกด้วย นั่นน่ะสินะ
ค่ะ
ใช่
อีกวงหนึ่งคือ Forever นะคะ
ครับ
Forever เนี่ยนะคะเป็นเพลงแต่ว่ายุคนั้นรู้สึกจะเป็นคุณดำร้องหรือเปล่านะคะเท่าที่อาจำได้โอปะปะโอมามะช่วยบอกทางแหมร้องได้ทุกเพลงอายเขาจังเลย
ใช่
เหมือนกับว่าอยู่ในยุคนั้นจริง
ทำกันบ้านมาด
ไม่ได้ทำกันบ้านคือแบบว่าเพลงยังอยู่ยังก้องอยู่ในหัวอยู่จนถึงทุกวัน
ี ทำกันบ้านมาดี
น่าจะทันนะถ้าเป็น Forever เพราะว่า
นี้ ทันค่ะทัน Forever ทันค่ะ
Forever ตอนออกป้าป้าม้าถามเจเนี่ยสักปี30ปี 30 ก็ประมาณ 10 ขวบ
ค่ะทันแน่นอนทันแน่นอน ค่ะใช่ค่ะ
ยังอยู่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล 3
ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
30
จะป.3 ป.4 แล้ว
ออกป3 ป4แล้วเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไม่ต้องลำดับ <laughs> การลำดับชั้นของการศึกษาก็ได้เพราะขนาด Royal Sprite ยังทันเลยน่ากลัวมาก
เริ่มลงลึกแล้วเริ่มลงลึก
เริ่มลงลึกไปนะคะขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงจริงๆยังขาดอีกหนึ่งท่าน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะไม่พูดถึงไม่ได้
ครับ
พี่
พี่ออสคีรีบูลครับวันนี้อยาก
ออสคีรีบูล
ออสรอวัน
มา
รอวันฉันรักเธอ
มีจิ๊บรอดอมีจิ๊บรอยัล
ค่ะ
แล้วก็มีออสรอวัน
รอวัน
โอ้โหเท่จังเลย
จืดด้วยครับ
พี่จืดรออะไรคะ
จืดอะไรฮะจืดรอเดี๋ยว
รอเดี๋ยว
รอเดี๋ยวนี่นานไหมคะพี่จืด
รอเดี๋ยว
เหมือนจะรอเห็นบอกว่าพี่จืดมีชื่อฝรั่งด้วยมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยใช่
เดี๋ยวมันนานแล้ว
อ๋อมีฮะมีฮะไมเคิล
ไหมคะ
อะไรนะ
ชื่อเจดโด
เจ็ดเดียว
พี่อย่าเล่นมุกกันแบบว่ายุคมุกเก่ามากนะคะไปตามไม่ทัน
เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยพี่ออสคีรีบูลครับพี่ออสรณชัยถมยาปริวัติอยากมาสุดหัวใจเลยแต่ว่าติดภารกิจสำคัญจริงๆนะครับก็เลยฝาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความระลึกถึงความปรารถนาดีมาถึงทางน้องอาร์ตแล้วก็ทีมงานและแฟนๆของรายการทุกคนที่กำลังชมอยู่ณขณะนี้ครับ
ค่ะ พี่ออสนี่ต้องดูแลโรงเรียนด้วย
ใช่เป็นคุณครู
นะคะพี่ออสใช่ค่ะอันนี้เป็นภารกิจระดับชาติ
ครับแต่ทุกครั้งที่พาเลสมีคอนเสิร์ตก็จะต้องขึ้นมาขยับลูกคอรอวันฉันรักเธอปลูกรักเบสเล่สุนทราภรณ์เพราะเนี่ยให้แฟนๆได้ฟังตลอดเวลา
นะ ค่ะ ค่ะนี่มาเลยนะคะพอบอกว่าพี่ออสคีรีบูลมาพี่ออสมาเลยนะคะกลับมาถามพี่จี๊ดนิดนึงแล้วกันนะคะพี่
น่า
ครับ
จี๊ดคะแหมเรียกพี่จี๊ดแล้วก็เขินเขินเนาะแต่ก็จำเป็นจริงๆอะนะคะ
เรียกเหอะเรียกเหอะ
<laughs> พี่จี๊ดคะ ความเป็น The Palace เนี่ยวงในยุคนั้นเนี่ยพอมีวงไหนบ้าง นอกจาก Royal Sprite นอกจาก The Innocent นอกจาก Macintosh นอกจากพลอยที่มีโอกาสได้ไปเล่นที่ The Palace อะค่ะ
ครับคงจะมีมากนะครับ
ค่ะ
คงจะมีมากแต่ถ้าหากว่าวันนี้ เราที่ถวิลหาหรือว่าคิดถึงวันเหล่านั้นนะครับความสนุกสนานเหล่านั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครไปหยิบจับไปดึงเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะกลับมาได้
อืม ค่ะ
พวกเรา8คน7วงมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
The Palace ที่ดึงเอาความทรงจำเหล่านั้นน่ะกลับมามอบให้กับ แฟนเพลงและคนที่มีความสุขกับบทเพลงเหล่านั้นทั้งเพลงไทยที่เรียกว่าสตริง
ค่ะ ค่ะ
และก็เพลงสากล วันนี้เราตั้งใจที่จะทำเช่นนั้นครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เตรียมการทั้งที่เอามาซ้อมกันเอามาคิดกันแล้วก็เพลงอะไรที่เรียกเสียงกรี๊ดมากที่สุดเรา R&D หรือว่า Research and Develop เนี่ยนะครับทำมาเกือบ2ปีแล้วครับ
อืม ค่ะ
เรารวมกันมาเนี่ยครับแล้วก็ไปเล่นตามจังหวัดต่างๆโดยที่มีคนที่รักๆเราอะนะครับ
อ๋อ
ให้เราไปเล่น
ค่ะ
พอไปเล่นเสร็จปุ๊บ ตอนแรกก็แต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวดีนะครับแล้วก็นั่งกันเรียบร้อย
ค่ะค่ะ
ก็ดูแบบว่านั่นแหละคือเรียบร้อยมากเลยอ่ะพอวันวานยังหวานอยู่พอเพียงกระซิบสอบตกพบกับดวงดาวหยุดโลกเจงกิสข่านออกมาครับโอ้ลุกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มันเลยเริ่มสนุกสนานก็คือมันดึงย้อนเวลากลับไปหาความสุขอะครับ
คือตะกี้นี่พอเมดเล่เพลงนี่อาร์ตนั่งอยู่อาร์ตยังแบบว่ายกมือต้องยกมือตามพี่จี๊ดเลยนะเป็นอย่างนั้นจริงๆสนุกอย่างนั้นจริงๆนะคะตะกี้ค้างไว้ที่พี่ต้น
เปลี่ยนแปลงเลย ค่ะ ครับ
<laughs> พี่ต้นพูดน้อยพี่ต้นเจ้าเสน่ห์ของเรานะคะ อดีตพระเอกนะคะอดีตพระเอกดังมากหลากหลายเรื่องเลยนะคะ
ดังมาก ใช่
พี่ต้นคะต้องเรียกได้ว่าความเป็น The Palace นะคะแล้วก็ความเป็น Macintosh เนี่ยได้สร้างชื่อให้พี่ต้นต่อมาด้วยนะคะกับการที่ได้รับบทพระเอกเพราะว่าไปเข้าตาคุณสุภักษรนะคะหรือนาอีทสุภวัฒน์จงศิริเข้าอย่างจังนะคะพี่ต้นช่วยย้อนความหลังให้ฟังนิดทำไมคะนาอีทสุภักษรนี่ไปเที่ยว
ครับ ครับ
The Palace เหรอคะหรือยังไงถึงไปเจอพี่ต้นได้เดี๋ยวนาอีทโทรฮัลโหลหาเนี่ยเลย
ก็ ใน
เรียกน้าก็เคืองแล้ว
เครื่องแล้ว
ไม่ทราบว่าเขาไปเห็นตอนไหนนะครับแต่ว่าเขาก็คุยกันคือพี่สุภักษรแกก็ทำบทภาพยนตร์แล้ว
ค่ะ
แกก็ไปปรึกษากับพี่สันติเสวตวิมลนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นนักเขียน
ค่ะ
แม่ช้อยนางรำด้วยแล้วท่านก็
ใช่ค่ะ
แต่งเพลงให้อีกคนเขียนบทภาพยนตร์อีกคนแต่งเพลงให้นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ มา เลือก ที่วง Macintosh เนี่ยไปแสดง
ค่ะ
ในภาพยนตร์กัน
สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนเบื้องหลังที่อยู่ความเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะของวงอินคานะคะพี่เต้ยนะคะ
ครับผม
คืออาร์ตเนี่ยนะจริงๆแล้วยุคอาร์ตเนี่ยอาร์ตคุ้นกับทุกท่าน เพลงของทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กๆคุณแม่บังคับฟังนะคะคุณแม่เปิด <laughs> แต่ว่าอินคาเนี่ยเป็นยุคที่อาร์ตเลือกที่จะเปิดเองนะคะแล้วพี่เต้ยเนี่ยก็อยู่จริงๆเลือกเองเปล่าไม่รู้หรือว่าค่ายเขาเปิดแล้วให้หนูฟังบ่อยๆหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า
ครับผม ขอบคุณมากเลย ไปดังๆ
หนูรู้สึกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ
คำตอบนะฮะคำตอบนะฮะคำตอบนะฮะถูกทุกข้อ
ค่ะ ถูกทุกข้อถูกทุกข้อนะคะพี่เต้ยคะอยากให้พี่เต้ยช่วยแบ่งปันว่า
ครับผม
การที่เราได้สะสมประสบการณ์มาตั้งแต่มีโอกาสไปเล่นที่ The Palace เนี่ยทำให้ ความเข้มข้นใน DNA ของพี่เต้ยนะคะเรื่องของการเล่นดนตรีเรื่องของการเป็นคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็ สามารถ สืบสานความสำเร็จมาถึงวงยุคหลังอย่างอินคาได้ยังไงบ้าง
คือยุคนั้นเนี่ยคือผมจะเป็นนักดนตรี สมัยก่อนเขาจะเรียกว่ามือปืนรับจ้าง
ค่ะ
นะครับก็คือจะเล่นหลายๆวงมาก และครั้งหนึ่งผมก็เคยได้ไปเล่นกับศิลปินท่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่ The Palace เนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับจำได้ว่าที่นั่นน่ะผมยังไป เล่นไอ้เจ้าวัวกระทิงตัวนั้นน่ะ คือน่าจะเป็นที่แรกๆนะครับที่ในเมืองไทยนะ
ค่ะ
ที่ดิสโกเทคที่มีวัวกระทิง
ค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยอาจจินตนาการไม่ออกเกิดไม่ทันคือมีวัวกระทิงยกโยกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ เป็นวัวกระทิงที่เป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์แล้วมันจะแบบสะบัดสะบัด
ค่ะ
โรดิโอ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วเรา ก็ไปนั่ง แล้วมันก็จะหมุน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 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าใครทนได้อยู่ได้เขาก็จะมีรางวัลนะอะไรให้อะไม่มีใครอยู่ได้ครับ
อ๋อ พี่เต้ยอยู่ได้ไหมคะไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ครับ สามรอบก็ร่วงครับ
ทุกคนเคยได้ลองอยู่บนกระทิงไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะคะมีพี่เต้ยเคยนะคะ
ครับผมก็เคย
พี่เต้ยเคย
<coughs> ก็จากนั้นมาผมก็รู้จักกับคุณสายชน
ค่ะ
จากการที่ได้ไปร่วมงานกันในช่วงคอนเสิร์ต Innocent นะครับ แล้วก็ได้มาร่วมกันทำวงนี้ขึ้นมาครับผม
ค่ะ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยนะคะวันนี้รับรองได้ว่าคุณผู้ชมได้คุยกันอย่างเต็มอิ่มแน่นอนแต่อีกอย่างหนึ่งที่อาร์ตอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสเต็มอิ่มนะคะนั่นก็คือไปฟังเพลงเต็มอิ่มจากศิลปินยุค The Palace กันค่ะ
เพียงกระซิบบอกฉันสักคำ เธอไม่รับไม่อยากจดจำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะขอ เลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดไว้ในความทรงจำทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักรอยระบมคืนและคมเธอทมสวงในจดจำไว้ จนชีพวาย ความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แลกรักช้ำชอบกว่าใคร ช้ำชอบกว่าใคร ช้ำช กว่าใคร